อาจารย์เห็นด้วยคุณอุ๊งอิ๊งไหมที่บอกว่าถ้าคุณทักษิณจะกลับเนี่ยกลับโดยเครื่องบินนะอาจารย์
ก็คงอย่างนั้นแหละเนาะแต่ไม่แน่นะถ้าเกิดไปสิงคโปร์แล้วอาจจะกลับทางเรือก็ได้นะ
ฮะ
เครื่องบินมาสิงคโปร์ก่อน
ทำเป็นเล่นไป
ตม
เอา
ตมต้องไปรับที่ท่าเรือแทน
เอาพอผมเปล่าผมขอเอาเข้าไปเลยแล้วเป้งจากนั้น
ครับผม การที่ไปต้องไปรื้อคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับกับการนับคะแนน
เออ เออ ครับ
บางหน่วยใหม่เนี่ยครับอาจารย์ครับอาจารย์มองว่า
เออฮะ มันยังไง
มันยังไงฮะเนี่ยอยู่ดีก็
คือในการนับคะแนนแต่ละหน่วยเนี่ยมัน
ครับ
ครับ
มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้น
อือฮึ
ในความเป็นจริงมันก็เป็นไปได้ทั้งในแง่ของสสเขต
ครับ
แล้วก็สสบัญชีรายชื่อ
ครับ
อืม
อย่างเช่น ถ้านับไปแล้ว
ครับ
จำนวนคะแนนที่ได้กับจำนวนบัตรเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อือฮึ ครับ
อืม
สมมติว่าบัตรมี100แต่ได้110คะแนนเนี่ย
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นปัญหาอาจจะเป็นปัญหาตอนที่เขาอาจจะ อะไรล่ะขีดตรงหน้า
อือฮึ
อะไรล่ะหน้าบอร์ดอะเวลานับจะ
ครับ
อืม
ขีดแล้วก็ขีดหน้าทีหนึ่ง
อือฮึ ครับ
ก็อาจจะมีความเป็นไปได้หรือ บัตรมี100แล้วก็นับได้แค่90มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
อืม อือฮึ ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ทำให้มันคะแนนมันกระเยกกัน ขึ้นมานะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยถ้าหน่วยไหนมีปัญหา
อือฮึ
ก็ต้องนับในหน่วยนั้นเพราะตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีการเก็บ บัตรลงคะแนน
อือฮึ
ไว้ใน น่าจะเป็นที่ศูนย์ไหนสักแห่งหนึ่งนะในเขตเลือกตั้งแต่ละเขต
อืม อือฮึ
แล้วถ้ามีการจัดเก็บแบบดีๆเนี่ย
อืม
ไม่มั่วเนี่ย
ครับ
เขาก็จะต้องมีการเขียนอย่างชัดเจนว่ากล่องนี้
อืม
มาจากหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่เขตที่เท่าไหร่จังหวัดอะไร
อ่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ง่าย
ครับ
ก็ดูตรวจสอบดูว่าคะแนน หน่วยไหนที่มันไม่ตรงก็นับสมัยในหน่วย
ครับ อ่า
ครับ
นั้นมันก็จบ
อ่าฮะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเช่นเดียวกันกับ
ครับ
ในเรื่องของคะแนน เขตซึ่งหลายๆเขตเนี่ยมันชนะกันแบบหวุดหวิดมาก
ครับ อืม
นะแล้วก็มีการตั้งคำถาม
อือฮึ
ทั้งในแง่ของเรื่องของการอ่านบัตรเสีย
อ่า
ในแง่ของการ ไอ้เนี่ยแหละคะแนนเขย่งเนี่ยขึ้นมา
อ่าฮะ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเขตไหน ที่เขามีหลักฐานมีผู้ร้องเรียน
ครับ
และมีหลักฐานชัดเจนเนี่ยกกต.
อืม
ก็มีอำนาจในการสั่งให้นับคะแนนในหน่วยนั้นใหม่ได้นะครับ
น้ำใหม่อือฮึ อือฮึ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะเรื่องนับคะแนนใหม่
อือฮึ
ครับผม
ครับ
อืมอ่ะก็แล้วมันจะกระทบอะไรไหมฮะมันถึงขนาดนับใหม่แล้วมันจะพลิกขนาดว่า
อืม อาจจะเป็นเลือกตั้งใหม่เลยไหมอือฮึอืม
โอ้ โหนั่นเป็นคนละเรื่องกันครับ
อ๋อ อือฮึ
<laughs> จะไม่ถ้าเฉพาะเขตนั้นเนี่ยมัน
มันคือคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมันไม่มีผลกระทบอะไรมาก
อ่ะ
อ่า
อืมอืม
เพราะว่า มันตั้ง300,000 กว่าจึงจะได้สส
ครับ
ถึงจะได้หนึ่งคนอือฮึ
คน แต่คะแนนเขตเนี่ยมัน
อืม
อ่า
เป็นไปได้นะ
อ่า
ที่อาจจะเปลี่ยน
อืม
ที่ชนะการเลือกตั้งในเขตนั้น
อ๋อ อ่าฮะ
อย่างมันมี เขตที่ชนะกันเป็นหลักร้อยหลักร้อยนะ
หลักร้อยอือ อ่า อ่า
ไม่ก็มีหลายเขตนะ
อ่าอือฮึ
หรือแม้กระทั่งหลักพันต้นๆเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ครับ
มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
ยิ่งถ้าชนะกันแค่5คะแนนอย่างในเขต20เนี่ย
โอ้โห อ่า
ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ
อ่า
ครับ
ที่มันจะเกิดการพลิกขึ้นมา
อ่า อือฮึ
อย่างเงี้ย และเขตค่อนข้างจะมีความอ่อนไหวมากกว่า
ว่ากว่าปาร์ตี้ลิสต์อือฮึ
โดยเฉพาะเขตที่ชนะกัน
อืม
จำนวนน้อยๆนะครับถ้ามีการนับใหม่นะ
ครับ
ครับผมนะฮะอ่ะก็อันนี้เรื่องของการนับคะแนนก็จบตรงนี้เนาะนะฮะก็ว่ากันไปทีนี้
อืม อืม อืม
อาจารย์มองว่ากกตนับคะแนนนานนานไปไหม
อืม อืม
บอกว่า60วันเนี่ยก็จริง
นานกว่าที่จะรับรองในแต่ละคนละคนไหมอืมอืม
เออ
คือตอนนี้เนี่ย อะไรคนไทยใจร้อนเนาะอยากจะเปลี่ยนแปลง
ครับผม
<laughs> เออ
รัฐบาล
เออ
ครับ
อยากจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
อ่า
อ่
เร็วๆ
อ่าครับ
า
ก็คือเนื่องจากว่า ปกติเนี่ยถ้าเป็นกฎหมายเดิมรัฐธรรมนูญปี
ครับ อ่าฮะ
50 มันเขาให้ 30 วัน
อ่า อ่าเดือนเดียว
ครับครับ
ซึ่งตอนนี้ถ้าให้30
อืม
วันก็อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าก็
อืม อ่า
อืม
ต้องประกาศแล้วแต่ว่ารัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเขาให้2
อ่า
เดือน
เออคูณสองเลยอืม
กกต. เขาก็ขอว่า เดือนเดียวเนี่ยมันไม่พอในการตรวจสอบ
อ่าเขาขอความจัดสอบอืม
ก็เลยขอ2 เดือน ทีนี้เนี่ย ก็มีความ เสียงเรียกร้องจากประชาชนนะ
ครับ
ว่าจะอยากจะให้รีบประกาศเขตไหนที่มันเรียบร้อยก็อาจจะประกาศก่อนก็ได้
อืม ครับ
ครับ
นี่กกต.ท่านก็บอกว่าตามกฎหมายเนี่ยท่านต้องประกาศครั้งเดียวเลย 95%
อ๋อ
นะ
อืม
ที่ท่านพูดนะ
อืม
ครับครับ
แต่ว่าก็มีอดีตกกต.เก่าอย่างอาจารย์สมชัยเนี่ยก็มองว่าทยอยประกาศได้
อาจารย์สมชาย อืม
นะก็อันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันว่าจะเป็นยังไงว่าจะประกาศคราวเดียวหรือว่าจะประกาศ
อืม อ่าทยอยประกาศอืม
ทยอยประกาศก็ได้อะไรแบบนี้ก็ต้อง
อืม
ครับ
ไปดูกันแต่ว่ากกต.เนี่ยท่านยึด ว่าต้องประกาศคราวเดียว 95% เพราะงั้นเนี่ยมันก็อาจจะ
อ๋อ
มีความล่าช้านิดนึงแต่ว่า
อืม
ถึงยังไงก็ตามเนี่ย
อืม
ก็คิดว่าก็น่าจะ ดำเนินการได้ถ้าท่านบอกว่าประมาณไม่เกิน30เขตใช่ไหมครับ
ได้ไหม นะอืม อืม
30เขตเนี่ยก็ มันก็เท่าไหร่ล่ะ 95% ถ้า25 เขตอ่ะก็
อืม อืม
คงได้อยู่
อืม
95% นะ
อ่าฮะ
25 เขต275 คน
อืม
ก็ในสัปดาห์หน้า
ครับ
หรือว่าในสัปดาห์ถัดไป
อืม
ก็คิดว่าน่าจะประกาศได้นะเ
อืม
ครับ
พราะคราวที่แล้วเนี่ย
อ่า
ที่62ก็ใช้เวลาประมาณ45 วัน
เอปี62นั้นเขาทยอยประกาศหรือประกาศรวดเดียวเลยครับอาจารย์อืม
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าเขาประกาศแบบไหน
อืม อืม
อืม ครับผม
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าคือเนื่องจากว่า มันก็มันค่อนข้างจะชัดเจนนะว่ามันการเสียงส่วนใหญ่เนี่ย
อ่าฮะ อ่า
คนเขาก็มีความเชื่อกันว่า
ครับ
อย่างพรรคก้าวไกลที่ชนะมาเนี่ยชนะด้วยความบริสุทธิ์และเที่ยงธรรมนะ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นความ เชื่อและก็ความเห็นของหลายๆฝ่าย
อืม
ครับ
ในสังคมนะเพราะว่าเขามาด้วย
อืม
นโยบายการหาเสียงอะไรต่างๆ
ครับ
อืม
ก็เลยอาจจะรู้สึกใจร้อนหน่อย
อื
<laughs> เออ
มอืมอืมอืมโอเค
อืมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเร็วๆว่างั้นเนี่ยนะ
ครับครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
อืม มันอยู่มารอม
ครับผม
มันมีความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาลไง
ารออยู่แล้วว่างั้น อืม
ครับ
เนี่ย
อืมอืม
อ่ะ
คนก็เลยรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจอ่ะว่า
อืม
ครับ
มันจะจัดตั้งรัฐบาลกันยังไง
ยิ่งช้าคนยิ่ง
อืม
มีส
กลัวใช่ไหมอืมอืม
ว ใช่ยิ่งช้ามันก็เลยเกิดความไม่แน่นอนอ่ะ
อ่า
พอเกิดความไม่แน่นอนเนี่ยมันก็มีส่งผลกระทบกับ
อืม
เศรษฐกิจการเมืองและก็สังคมอ่ะอย่างรอบด้าน
อ๋อใช่ ใช่ อืม
เพราะว่าหลายๆฝ่ายก็ต้องการ
อ่า
อยากจะเห็นความแน่นอนอ่ะ
ความชัดเจนความแน่นอนนะฮะอืมเสถียรภาพอืม
ความแน่นอนอ่ะ นักลงทุนต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็พูดถึงความชัดเจนใครจะมาไม่สำคัญ
อ่า อ่า
ว่าขอให้มันแน่นอน
ฝรั่ง
อืม
คือถ้าเป็นประเทศประชาธิปไตยธรรมดาเนี่ย
ถอนหุ้นไปเป็นแสนล้านเนี่ยเขาบอกตอนเนี้ยอืมอืม
เขาก็แน่นอนอยู่แล้วนะพอ
อืม
อืม
ทันทีที่ผลเลือกตั้งออกมาปั๊บเนี่ย
อืม
เขาก็จะตั้งรัฐบาลกันได้เลย
อืม
ครับ
นะแต่ของไทยเนี่ยก็มีสวเนี่ย
อืม
มันก็เลยเกิดความมันไม่แน่นอนสวนี้จะโหวตให้ใคร
เออ อืม
โหวตให้เสียงข้างมากหรือเปล่าหรือจะโหวตให้เสียงข้างน้อยแล้วถ้าเกิดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยขึ้นมาแล้วจะอะไรจะเกิดขึ้นให้วุ่นวายกันใหญ่แล้ว
อืม มันจะอยู่ได้ไหมมันโอ้โหอืม อืม
โอ้มันก็เลยทำให้ปั่นป่วนหัวใจไงคุณเงา
ครับอืม
ครับผม อาจารย์มองว่าถ้าการขยับเขยื้อนการพูดทุกคำของนักการเมืองไมันจะเป็นสสหรือสวเนี่ยมีเป้าหมายหมด
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยการที่สวไม่ได้รอนิ่งๆ
อืม
พูดแบบสงวนท่าทีแล้วก็ไปรอโหวตทีเดียว
อืม
แต่การทยอยกันออกมาตั้งธงอย่างนั้นอย่างนี้ผลัดกันสื่อสารออกรายการเป็นว่าเล่นเนี่ย
อืม อืม อย่างไงอืม
อาจารย์มองว่าเขาทำไปเพื่ออะไรฮะ
อืม
คือสวเนี่ยเขามีอยู่หลายกลุ่มความ
อืม
อืม
คิดนะ
ครับ
ครับ
แม้ว่าแหล่งที่มาเขาจะมีที่มาเดียวกันก็
อ่าอ่า
อืมอืม
คือคสช.นะ
ครับ
แต่ว่า ในช่วงแรกเนี่ยเขาก็อาจจะมีกลุ่มความคิดเดียวแหละ
อืม อ่า
อืม
ก็คือสนับสนุนคนที่แต่งตั้ง
ชุดความคิดเดียวว่างั้นอืม
อืม
แต่ว่าพอเวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ย4 ปีเนี่ย
อืม
อำนาจในการครอบงำอะไรต่างๆมันก็คงเจือจางลงไปบ้าง
บางลงเจือลงอืม
นะ แล้วก็เขาก็มีความเป็นอิสระอะไรต่างๆมากขึ้นคนจำนวนมากที่สวก็เป็นผู้
อืม อืม
ทรงคุณวุฒิวัยวุฒิมีปัญญาเขาก็อยากจะทำในสิ่งที่เขาเห็นว่าดีต่อสังคมอ่ะ
ครับ อ่า อืม
ครับ
เขาก็อาจจะมีความคิดที่อาจจะแตกต่างจากผู้ที่แต่งตั้งเขามาก็ได้
อืม
นะ มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่บางส่วนก็ออกมาสนับสนุน คนที่หรือว่าพรรคที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามหลักการ
อืม
ที่เขาเคยใช้ในการโหวตปี 62 แต่บางส่วนเนี่ย
อืม
ก็คือไม่ชอบอ่ะไม่ชอบคุณพิธาไม่ชอบพรรคก้าวไกลอย่าง
อืม อ่า
อืมอืม
เช่นสวที่เขาประกาศคุณกิตติศักดิ์
อืม อ่า
ครับครับ
หรืออะไรพวกนี้นะเขาก็ประกาศว่าไม่โหวตให้แน่
อ่าอ่า ไม่โหวตให้
นะ
ก็ยืน
แต่ว่ามีอีกประมาณ 200กว่าคนเนี่ยก็ยังเงียบ
อืม อืม นิ่งอยู่
ไม่ออก
อืม
ก็เห็นกระแสข่าวมาว่าถูกบอกว่าอย่าพูดมาก
อ๋อ
ถูกบอกว่าอย่าพูดมากแต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่พูดมากแล้วแต่หมายความว่า ถูกบอกว่าอย่าให้ผมพูดมากว่างั้น
อย่าพูดอะไรแบบนี้
เออ
ซึ่งอันนี้เนี่ย
เออเออเออ
ที่จริงสวไม่จำเป็นจะต้องไปฟังเนาะ
เนาะ
ถ้าอยากพูดก็พูดได้นะถ้าอยากพูดก็พูดได้
ใช่ไหม ใช่ไหม เออ
อืม
แล้วก็ถ้าพูดถ้าทยอยออกมาพูดเนี่ย
อือหือ
จนเกิดความมั่นใจ
อืม
นะอย่างเช่น มาพูดว่าสนับสนุน
อืม
อ่า
หรืออาจจะพูดว่าคัดค้าน
อือหือ
สังคมก็จะได้เห็นกันไปเลย
อืม
นะว่าเสียงที่จะ หนุนรัฐบาลของคุณพิธาเนี่ยจะพอไหม
อ่า อ่า
นะหรือว่าถ้าพอก็มันก็มีความมั่นใจว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้
อืม
ครับ
ถ้าไม่พอก็จะได้เตรียมการ หาคนอื่น ที่อาจจะ
อืม
ได้รับเสียงสนับสนุน มาว่าจะหนุนไหมหรือว่าทาง
อืม
พรรคก้าวไกลก็จะไปหาแนวทางอื่น
อืม
ในการที่จะอะไรล่ะเตรียม เอาพรรคการเมืองอื่นๆ
ครับ
มาร่วมเพื่อให้เสียงมันพอ
อืม
มันจะได้ดำเนินการจัดการไปเลยมันจะได้ชัดเจนพอโหวตครั้งแรกมันก็จะได้รู้ไปเลย
อืม อืม
ครับผม
ว่าได้หรือไม่ได้ยังไงแต่คราวนี้เนี่ยพอ
อืม
เสียงจำนวนมากเงียบเนี่ย
อืม
ครับ
ก็เกิดภาวะคลุมเครือคลุมครึมอ่ะ
อ่า อ๋อ
คลุมครึมอ่ะช่วงนี้
อืมอืม
ว่าจะเอายังไงกันแน่นะ
ครับผม
ให้ทั้งประชาชนด้วยให้ทั้งสื่ออย่างเราด้วยก็ต่างคนต่างคิดต่างมโนกันไปมีข่าวไม่เว้นแต่ละวันเนี่ยนะฮะอาจารย์อืม
ใช่ใช่
อืม
ครับผม
ใช่
อืม
อ่ะทีนี้ถ้าเราเก็บประเด็นให้ครบๆนะฮะจากที่เราจั่วกันไว้เนี่ยก็คือ
อืม
คุณทักษิณกลับไทย
อืม
นี่กลับไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> แต่ว่าณ
อืม
ตอนนี้คือบอกว่ากรกฎาคม
อืม อืม
นะครับว่าจะกลับมาเนี่ย
อืม
อาจารย์มองว่าจะมีจุดเปลี่ยนทางการเมืองอย่างไรกลับมาจะกระทบอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อืม อืม อืม
ประเด็นคุณทักษิณเนี่ยมันก็ยังเป็นประเด็นที่อาจจะมีความอ่อนไหวอยู่ในสังคมไทยนะ
ครับ
อืม
ก็การกลับมาเนี่ย ถ้า กลับมาจริงแล้ว
อืม
อืม
คิดว่าก็คงจะกลับมาจริงอ่ะเพราะว่าพูดมาหลายครั้งแล้ว
อืม
อืมอืม
อืม
แล้วถ้าไม่กลับมาเนี่ยก็คงจะทำให้เครดิตต่างๆทางการเมืองของคุณทักษิณเนี่ยก็จะลดลง
อืม
ทีนี้การจะกลับมาเนี่ย
ครับ
มันก็มีนัยยะว่าก็จะคงจะต้องมีการเจรจากับผู้มีอำนาจใน ที่บ้านเมืองในขณะเนี้ย
อืม
ว่ากลับมาแล้วเนี่ยจะ ได้รับการปฏิบัติอย่างไรนะ
ครับ
อืม
ซึ่งก็แน่นอนก็ต้องคงจะต้องปฏิบัติตามกติกานั่นแหละ ถ้ากลับมาเนี่ยคุณทักษิณก็ถูกตัดสินจำคุก
ครับ
อยู่ตอนนี้เนี่ยข้อมูลก็คือประมาณสัก10 ปีครับใช่ไหมคุณหนอม
ครับ
นะรู้สึกประมาณนี้นะ
โอ้โห อืม
อืม
ก็เข้ามาแล้วก็ต้องเดินเข้าสู่ประตูเรือนจำอ่ะ
ครับครับครับ
อืม
แต่ทีนี้พอเดินเข้าสู่ประตูเรือนจำแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็จะมี อะไรมีเงื่อนไขอะไร
อ่าอ่า
อันนั้นก็ค่อยว่ากันภายหลัง
ครับ
อืม
ทีหนึ่งนะว่าจะอยู่อายุมากแล้วนะจะขอไปติดคุกที่บ้านได้ไหมอะไรเนี่ยเขาคงมีการยื่นข้อเสนอ
อืม เจ็บป่วยอะไรงี้อือหือ
หรืออะไรแบบนั้นนะ
ภาวะด้านสุขภาพอะไรเงี้ยเราก็เห็นมาอยู่
ไม่ได้เข้าคุกปั๊บวันแรกความดันพุ่งปี๊ดเลย 200
เหมือนกัน อ่า
อืมอืม
อย่างเงี้ย
ก็ต้องเอาออกมาโดยด่วนนะ <laughs> เพื่อที่จะมารักษาเออ
ก็ จะมีน่าจะมีกระบวนการ
เออ อ๋อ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 
นะหรือน่าจะมีกระบวนการถ้าเขากลับมา
อืม ครับผม
ในการที่
อ๋อ
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็คงจะต้องอยู่ในราชทัณฑ์แต่ว่า
อ่า
อืม
อยู่ในราชทัณฑ์ในลักษณะใด
สักระยะหนึ่งอะนะอืม
ใช่ลักษณะใดก็คงจะต้องเขาคงจะต้องต่อรองกัน
อืม อ่า
อืมทีนี้แต่คน
ว่า
ครับ
จะทำยังไง
อืม
คนที่เรียกว่ามีความ ไม่ชอบอะนะ
ครับ
คุณทักษิณอยู่มากอย่างที่อาจารย์มองว่ามีความอ่อนไหวทางการเมืองอยู่เนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็อาจจะจับไปยึดไปโยงกับกฎหมายนิรโทษกรรมที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเสนอซึ่ง
อืม
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการก็บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายที่พรรคก้าวไกลเตรียมเสนอเข้าสภาเนี่ยอาจารย์มองว่าเรื่องนี้มันพอจะยึดโยงได้หรือมันไม่เกี่ยวกันครับ
อืม ครับ
คือก้าวไกลเนี่ยที่เขาจะเสนอกฎหมายนิรโทษเนี่ยเขาไม่รวมคดีทุจริตนะ
ครับอืม
อืม
เพราะงั้นเนี่ยก็คือไม่รวมคุณทักษิณ
อืม
อืม
อ่าครับผม
แล้วก็เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็คงไม่เกี่ยวกันเพราะเขาจะเสนอนิรโทษพวกคดีการเมือง
อืม
อ่า
ครับ
เกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งหลาย
อ่าฮะ
อืม
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริต
อ๋อเกี่ยว
ครับผม
แล้วก็
เป็นคดีการเมืองล้วนๆไม่เกี่ยวกับคดีทุจริตอืมอืม
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะงั้นอันนี้ก็อาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากในแง่นี้แต่ว่าก็อาจจะมีคนที่อาจจะไม่ชอบคุณทักษิณแล้วก็ออกมา
อืม อืม อืมอืม
แสดงอะไรต่างๆ
อืมอืม
อืม
บ้างนะ
ครับ อ่าฮะ
แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเข้าสู่กระบวนการเนี่ย
ครับ
ไอเสียงที่จะออกมาแสดงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะ มีน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ไอความรู้สึกที่ไม่ชอบคุณทักษิณเนี่ยปัจจุบันเองมันก็เจือจางไปนะ
อืม
มันไม่ได้เข้มเหมือนกับในอดีตนะ
ครับ
มันก็ผ่านมาเกือบ20 ปีแล้วนะพูดถึงน่ะอืม
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยเข้มนะ
อืม
ครับผม
คนแล้วก็ในทางซีกของฝ่ายขวาเนี่ย
อืม
ตอนนี้รู้สึกว่าเขากลัวก้าวไกลมากกว่าคุณทักษิณหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออนั่นน่ะสิ
เขา
อืมอืม
เออระหว่างกลัวเด็กกับกลัวคนแก่ว่าเผลอเดี๋ยวนี้กลัวเด็กมากกว่าคนแก่ด้วยนะอืม
ใช่ใช่
ครับ
<laughs> แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ที่เป็น voter ปัจจุบันเนี่ยอายุ18เนี่ยตอนเกิดมาเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องคุณทักษิณแล้วนะ
ไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เรื่อง
ใช่ฮะ
คือคนที่
อืม
new voter หรือว่าคนที่อายุต่ำกว่า30เนี่ย
อ่าใช่
แทบจะไม่รู้เรื่องคุณทักษิณเท่าไหร่นะ
ถูกต้องครับเออ
ครับ นั่นน่ะเขาก็ไม่
ครับ
อืม
ได้อะไรมากอะไรกับคุณทักษิณหรือว่าคนที่
อืม
อ่าฮะ
อายุแบบพวก Gen X เนี่ย
อ่า
พวกนี้เขาก็ในปัจจุบันเนี่ย
อ่า
จำนวนมากนะเท่าที่ผมรู้จักเนี่ย
ฮะ
เมื่อก่อนก็เคยเกลียดคุณทักษิณแบบเข้าไส้เลยเนี่ย
อ่า
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เริ่มมองว่ามันจะเกลียดอะไรกันนักกันหนาขนาดนั้น
อ่า
อืม
นะ
อืม
ก็ อารมณ์เกลียดหรืออะไรต่างๆนี่ก็ลดลงแต่ว่าแน่นอนทุกคนก็ยังคงยืนยันในแง่ที่ว่าก็จะต้องเคารพ
อืม อืม อืม
กติกาของกฎหมายเข้ามา
อ
อืม
แล้วเนี่ยื
ม
ก็ควรจะเข้าสู่กระบวนการ
อืม
ตามวิถีนะ
อืม
ตามวิถีของกฎหมายไป
ครับ
อืมแล้วในทางกลับกันนะอาจารย์ก็คือคนที่จะให้รักเพิ่มนี่ก็เหมือนจะน้อยลงหรือไม่เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปใช่ไหม
อืม
ไม่มีเพิ่มนะไม่มีเพิ่มเท่าที่ดูเนี่ยครับ
อาจารย์ ไม่มีเพิ่มนะ อืม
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 ตอนช่วงเลือกตั้งเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยออกมาเนี่ย
อืม อ่า
ก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งจาก
อืม
พวกเด็กคนรุ่นใหม่
อ่าไม่เกี่ยวกับคุณ
ครับ
แต่ว่าพอไม่เกี่ยวคุณทักษิณ
ทักษิณเลยอืมอืม อืม
ที่คะแนนเพื่อไทยสูงขึ้นมาเยอะๆในช่วงต้นเดือนมีนาเนี่ย
ครับ อืม
อืม
มาจากคุณอุ๊งอิ๊งแต่
ครับ
อืม
พอคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยลดบทบาทในการหาเสียงลง
อืม
แล้วก็ประกอบกับคุณพิธาเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาในช่วงปลายๆเนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้คะแนนคนกลุ่มนี้เนี่ย
ครับ
เทกลับมาหาคุณพิธากันหมดเลย
อืม
อืมครับผม
เพราะงั้นแต่ส่วนคุณทักษิณเองเนี่ยก็แทบจะไม่มีผลอะไรกับการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงของคะแนน ของทางฝ่ายที่นิยมพรรคเพื่อไทยเท่าไหร่นะ
อืม อื
ครับ
ม
โอเคก็ครบเวลาพอดีเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะ